วอลเปเปอร์นี่หลุดหมดเลยค่ะ แล้วก็ข้างๆที่เป็นขอบเนี่ยค่ะเขาไม่ได้ใช้ไม้อะค่ะ
มิเชลเซียหนึ่งในผู้เสียหายของหมู่บ้านจัดสรร
เขาใช้เหมือน เศษกระดาษ
The Plant City สาทร
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ แล้วก็บันไดนี่เดินต้องระวังค่ะ
ได้พาทีมข่าวรายการสถานีประชาชนเดินไปสำรวจตามจุดต่างๆในบ้านซึ่งพบว่าบ้านของเธอนั้นเป็นบ้านเดี่ยวสามชั้นตัวบ้านเป็นปูน
เพราะว่า กินเยอะเลยค่ะเลย
บริเวณบันไดบ้านนั้นเป็นพื้นไม้ พื้นที่รวมประมาณยี่สิบตารางวาอาศัยมาแล้วกว่าสามปี และจุดที่สร้างความกังวลและลำบากใจให้กับสมาชิกภายในบ้านมากที่สุดคือบริเวณบันไดบ้าน
จะมาทำเองที่เขาใช้มันเป็นอย่างนี้ค่ะ
ที่ใช้เดินขึ้นลงนั้นมีปลวกกัดกินจนไม้บันไดผุ
เห็นไหมมัน นิ้วชี้เข้าไปแตกเลยอะค่ะ
บันไดบางขั้นนั้นแทบไม่สามารถใช้เดินได้
เดินขึ้นมาระวังนะคะ เห็นไหมคะมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ
ซึ่งเป็นหมดทั้งทั้งทั้งแผ่นกระดานเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่แล้วก็อย่างอย่างเอ่อเชิญนะคะแต่ว่าระวังนะคะ พี่ต้องระวังจริงๆนะเป็นเป็นตรงนี้ค่ะเยอะแล้วส่วนมากจะเป็น ก็ไม่ใช่ ของที่ดีอะค่ะมันเหมือนกระดาษมัน มันว่างเปล่าค่ะเห็นไหมข้างในมันดูเสียงเนี้ยบีบได้เลยค่ะเนี่ย
อันนี้เป็นมานานยังคะพี่มิเชล
อันนี้เป็นมาประมาณหลังๆเนี่ยปีเอ่อประมาณปีกว่าแล้วค่ะปีกว่าที่แรกเราก็จะจะทำใช่ไหมคะแต่ว่าปีตั้งแต่ปีห้าสี่อะที่เราทำหนังสือยื่นเรื่องไปอะค่ะเขาคิดว่าโอเคเขาจะมาทำเราก็เลยรอแต่ตอนหลังไม่ได้มาเลยทีแรกเนี่ยคราวนี้จะทำอีกแล้วคือเราจะรื้อเองเลย
ท่อน้ำอ่ะ ผมเปิดน้ำนี่ไหลลงมาทั้งบ้านเลย
เช่นเดียวกับธีรการสันติทัศนานนท์ที่บอกว่าตนเองนั้นซื้อบ้านหลังนี้มาเมื่อประมาณสี่ปีราคาเกือบสี่ล้านบาทแต่ไม่เคยเข้ามาอยู่อาศัยในบ้านหลังนี้เลยแม้แต่ครั้งเดียว ซึ่งก็เกิดปัญหาเช่นเดียวกันกับอีกหลายๆบ้านคือปัญหาผนังบ้านมีรอยร้าวมีน้ำรั่วซึมจากผนังจนเกิดเชื้อราตามผนังห้อง
ใช่ฮะให้เขารับผิดชอบให้เขาทำให้เราให้ให้ดีอะฮะเพราะว่าโอ้โหเราซื้อหลังก็ไม่ถูกถูกใช่ไหมเขาก็ต้องมารับผิดชอบแบบว่าเขาจะขายแบบลวกๆนี่ไม่รู้ไม่ได้หรอกก็แบบเหมือนกับหลอกขายอะ <laughs> ของของไม่ดีมาขายเป็นของดีอย่างเงี้ยมันก็ไม่ถูกอะ
ปัญหาดังกล่าวผู้อยู่อาศัยเคยร้องเรียนไปที่ คอลเซ็นเตอร์ ของโครงการมาโดยตลอดก็มีเจ้าหน้าที่เข้ามาซ่อมแซมให้บางส่วน โครงการ The Plant City สาทรเป็นโครงการบ้านที่สร้างขึ้นก่อนขายให้กับผู้ที่อยู่อาศัยมีการเริ่มก่อสร้างและขายมาตั้งแต่ประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งผู้อยู่อาศัยอ้างว่าหลังจากที่เข้ามาอยู่อาศัยก็เริ่มมีปัญหา โดยผู้อยู่อาศัยได้มีการติดต่อไปยังบริษัทเจ้าของหลายครั้งทราบต่อมาคือโครงการนี้เป็นความรับผิดชอบของบริษัทพฤกษาเรียลเอสเตทจำกัดมหาชนซึ่งในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาผู้จัดการหลังการขายได้เข้ามาตรวจสอบสถานที่อีกครั้งเพื่อประเมินก่อนซ่อมแซมในจุดต่างๆที่ผู้ร้องแจ้งธนิตาเทนเงินไทย พี บี เอส รายงาน
คุณผู้ชมครับปัญหาเรื่องของโครงการ The Plant City สาทรนะคะวันนี้ผู้ที่เกี่ยวข้องร่วมพูดคุยในรายการสามท่านด้วยกันค่ะซ้ายมือดิฉันท่านแรกนะคะก็คือคุณอนุสรณ์ธนพิพัฒน์สิริค่ะรองประธานกรรมการหมู่บ้านจัดสรร The Plant City นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านที่สองนะคุณประทีปทรงสวัสดิ์กุลเป็นประธานกรรมการหมู่บ้านจัดสรร The Plant City สาทรนะคะและสุดท้ายค่ะอาจารย์เจษฎาอนุจารีนะคะผู้อำนวยการสำนักฝึกอบรมวิชาว่าความแห่งสภาทนายความค่ะสวัสดีทั้งสามท่านสวัสดีค่ะค่ะอันดับแรกนี่ถามคุณประทีปก่อนเลยนะคะว่าจากที่ผู้สื่อข่าวเราได้ไปทำรายงานมาตอนนี้ความต้องการของของลูกบ้านเราทั้งหมดนะคะ
สวัสดีครับ
เราต้องการให้มีการดำเนินการยังไงบ้างคะ
ก็ต้องการให้ทางโครงการนะครับ รับผิดชอบในส่วนของความเสียหายที่เกิดขึ้น ซึ่งก็คงจะได้เห็นภาพอยู่แล้วนะครับ ว่าความเสียหายมีตั้งแต่หลังคายันพื้นนะครับ
ค่ะ หลายรายการจังเลยนะคะ
หลายรายการมากครับ
เป็นอย่างนี้มานานแค่ไหนละคะในในเรื่องของความเสียหายดังกล่าว
เราเราพบเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นนะฮะ ตั้งแต่อยู่
ตั้งแต่ปีแรกเลยครับ
ตั้งแต่ปีแรกเลยครับ
ปีแรกก็เจอแล้ว
ใช่ครับ
อ๋อแล้วตั้งแต่ปีแรกนี่คุณอนุสรณ์ทางเราประสานกับเจ้าของโครงการยังไงบ้างคะ
ก็คือช่วงที่ปีแรกนะครับจะมีตัวแทนของปรึกษาเป็นคนดูแลเกี่ยวกับโครงการนี้โดยตรงเราก็ได้มีการประสานงานกับทางนู้น ต่อเนื่องแล้วก็เขาบอกว่าจะไปดำเนินการให้ครับผม
แล้วทำไหมฮะดำเนินการให้ไหมคะ
ซึ่ง ซึ่งตอนนั้นน่ะผมก็ยังไม่ทราบว่าดำเนินการให้หรือเปล่าครับผมแต่ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยทางนี้พอได้เป็นนิติแล้วเนี่ย
อืม
เราก็ได้มีจดหมาย ได้ส่งไปที่ปรึกษาครับผมประมาณสักสองสามฉบับ
ค่ะ
ใช่ครับ
นะครับ
โดยเนื้อหาใจความก็คือเป็นเรื่องขอให้มาแก้ไข ปัญหาที่เกิดขึ้นกับอาคารบ้านของเรา
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ครับผม
อืมค่ะถามคุณประทีปนะคะ
ครับ
จดหมายสองสามฉบับได้รับคำตอบกลับมาว่า
อืม
ยิ้มนี่คือนี่คือมีมีคำตอบมาใช่ไหมคะ
เอ่อ ไม่ก็ก็ไม่ชัดเจนนะครับแต่ก็ก็อาจจะมีการพูดคุยกันทางโทรศัพท์บ้างแต่โอกาสที่เขาเข้ามาเนี่ยน้อยมากนะฮะ
อ๋อ แสดงว่าเขายังไม่ได้มาซ่อมแซมในรายการต่างๆที่เราพบ
ไม่ใช่ครับก็คือมีเป็นบางรายการนะครับในการซ่อมมาเข้ามาครับแต่เป็นเป็นช่วงหลังหลังจากที่ประมาณสามปีแล้ว
อ๋อแสดงว่าสามปีแรกที่มีปัญหายังไม่ได้เข้ามาซ่อม
นะครับทีนี้ว่า ใช่ ใช่ครับประมาณสองถึงสามปีช่วงหลังนะครับมีการซ่อมแซมเป็นบางบางหลัง
ทำไมถึงบางหลังทราบไหมคะ
เนื่องจากเขาได้มีการโทรไปที่ call center เขาจะทำเก็บมาเก็บงานเป็นเคส by เคสไปในการสำหรับคนที่ไปร้องขอ
อ๋อใครร้องเรียนไปเขา
ครับผม
อ่า
ก็มาซ่อมแต่ถ้า
ใช่
ใช่ครับ
เกิดใครรับได้ยังไม่เดือดร้อนมากยังไม่ร้องเรียนไปก็ยังไม่มาซ่อม
แต่การซ่อมแซมก็เป็นมันไม่ได้ทั้งหมดนะครับ
ใช่ครับ
ก็มีบางบางเคสก็คือซ่อมหลังคาแต่วอลเปเปอร์ยังไม่ทำเรายังไม่รวมนะครับหรือบางส่วนอะไรเงี้ยครับซึ่งมันไม่ทั้งหมด
ค่ะโดยในกระบวนการที่เกิดขึ้นตรงนี้นะคะ
ครับผม
พวกเราได้มีโอกาสพูดคุยกันในในกลุ่มลูกบ้านทั้งหมดนะคะ แล้วตอนนี้เนี่ยได้สรุปออกมาไหมคะว่า ต้องการให้บริษัทดำเนินการยังไงเรามีวิธีการที่จะดำเนินการยังไงของพวกเราด้วย
ก็เราเรามีการประชุมหมู่บ้านกันเป็นระยะนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีการแจ้งข่าวกันตลอดเวลาสิ่ง ขั้นตอนของเราก็คือเรื่องของการนำเสนอต่อต่อสื่อมวลชนนะครับให้เข้าใจถึงปัญหาของเรานะครับ step ต่อไปก็คือว่าเราจะไปที่สคบเพื่อให้ทางหน่วยงานรัฐเข้ามาช่วยเหลือเราด้วยนะครับก็ หวังว่านะครับทางโครงการจะจะช่วย support เรา
ค่ะเราอยู่มาสามประมาณ สามถึงสี่ปี
สามสี่ปีใช่ครับ
มีปัญหามาโดยตลอด
ครับ
เข้ามาซ่อมบ้างแต่ว่าไม่ครบถ้วนไม่ไม่ดีเป็นปกติ
ครับ
นะคะอาจารย์เจษฎาคะในลักษณะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเช่นนี้อาจารย์อยากแนะนำนะคะทางนิติบุคคลทางผู้บริโภคยังไงบ้างคะ
จริงๆอันนี้เรื่องนี้คงไม่ได้เกี่ยวข้องกับนิติบุคคลนิติบุคคลเนี่ยก็จะทำหน้าที่ดูแลทรัพย์ส่วนกลาง
ค่ะ
สำหรับอันนี้แต่บ้านแต่ละคนเนี่ยทุกคนจะต้องเป็นคนออกหน้าเองนะครับ ในสัญญาที่ซื้อขายกับบริษัทที่เขามีการจัดสรรขออนุญาตจัดสรรโดยถูกต้องเนี่ย เขาจะต้องใช้สัญญามาตรฐานของสำนักงานที่ดิน
อืม
นะครับในสัญญามาตรฐานของสำนักงานที่ดินเนี่ยจะมีข้อความในเรื่อง
ค่ะ
รับความรับผิดในความชำรุดบกพร่อง
ค่ะ
ถ้าเป็นเรื่องของโครงสร้างเนี่ยในสัญญาจะกำหนดไว้เลยห้าปี
บังคับห้าปี
ห้าบังคับห้าปีแต่ถ้าในส่วนที่เป็นส่วนควบอุปกรณ์อื่นๆเนี่ย
ค่ะ
รวมทั้งกับรั้วเนี่ยปีเดียว
อ๋อ
นะครับ
อาจารย์เจษฎาคะอย่างกรณีนี้ที่เขาบอกว่าหลังคาบ้างรอยรั่วตามผนังนี่ถือว่าห้าปีหรือว่าปีเดียวครับพวกนี้
ตัวนี้เป็นโครงสร้าง
เป็นโครงสร้างต้องห้าปีแต่ถ้าเกิดเป็นพื้นลานจอดรถที่ว่านี่
ครับผม ส่วนควบนั้นอาจจะอาจจะเป็นเรื่องของปีหนึ่งอะไรนั้นอันนั้นต้องไปว่ากันเป็นเป็นส่วนๆไปนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ไอ้เวลาที่ตัวอาคารมันทรุดเนี่ยนะครับเพราะโครงสร้างเนี่ยมันทำให้บันได นะฮะเฟอร์นิเจอร์พื้นพื้นแถวอะไรตอนแถวนั้นนะมันสูญหายไปเสียหายไปด้วยเพราะฉะนั้นมันต้องถือว่าเป็นความเสียหายอันเกิดจากโครงสร้าง
อ๋อ
มันควรจะใช้เวลาห้าปีนะครับ
งั้นใครเกิดปูปลากงปาเก้อะไรหรือว่ากระเบื้องร้าวตามกระเบื้องพื้นก็ต้องรับผิดชอบให้ด้วย
ครับ ถูกต้องครับถ้าปกติปูพื้นธรรมดาด้วยปาเก้เนี่ยนะครับและปาเก้ไม่ดีหลุดล่อนออกมาอาจจะตรงนั้นน่ะไม่ได้เกี่ยวกับโครงสร้างอาจจะแค่หนึ่งปี
ค่ะค่ะ อืม
แต่ไอ้ที่มันรั่วเข้ามาน้ำรั่วเข้ามาเพราะโครงสร้างมันทรุดทำให้หลังคามันเปิดโหว่หรือมีผนังเปิดโหว่จนกระทั่งมีน้ำเข้ามาทำให้พื้นปาเก้มันพังไปด้วยอันนั้นต้องถือว่าเป็นความเสียหายที่เกิดจากโครงสร้าง
ค่ะคราวนี้วิธีการที่เราจะคุยกันกับทางกับทางเจ้าของโครงการนะฮะเพราะว่าที่ผ่านมาก็มีมาซ่อมบ้างแต่ซ่อมก็ไม่ครบทุกรายการซ่อมแล้วบางรายก็ก็ ร้าวใหม่ก็เสียใหม่อีก ควรจะมีวิธีการคุยยังไงคะอาจารย์เจษฎา
เอ่อจริงๆผมคิดว่าในบริษัทที่ทำบ้านจัดสรรหลังนี้เนี่ยนะฮะชุดนี้เนี่ยเป็นบริษัทที่เขายังมีกิจการอยู่
ค่ะ
นะฮะมีอยู่ทั่วไปเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยบริษัทเหล่านี้เนี่ยมักจะรักษาชื่อเสียงตัวเอง นะครับการรับผิดชอบกับลูกค้าที่ที่เกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้โครงการของบริษัทเขาในโครงการอื่นๆเนี่ยขายได้คนจะเห็นแล้วก็บอกว่าเออเนี่ยบริษัทนี้มีความรับผิดชอบ นะฮะก็จะไปซื้อโครงการใหม่และรวมทั้งกับลูกค้าที่อยู่ในบ้านนี้แถวนี้ด้วยถ้าเกิดติดใจในในบริการเขาเนี่ยก็อาจจะไปซื้อบ้านหลังใหม่กับเขาอีกนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่าในในประเด็นอันนี้เนี่ยไม่ค่อยน่าจะมีปัญหามากนักนะฮะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยพอเวลาคุยกันแล้วไม่รู้เรื่องไปไหนไม่ได้แล้วเนี่ยนะฮะกระบวนการก็คงต้องอาศัยกฎหมายนะฮะ มีสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบเนี่ยเขาก็ทำหน้าที่ดูแลแทนผู้บริโภคอยู่แล้วสามารถฟ้องแทนผู้บริโภคโดยไม่ต้องมีการเสียค่าใช้จ่ายนะครับมีการเรียกกับผู้ประกอบการมานั่งคุยกันและดำเนินการให้นะฮะหรืออาจจะฟ้องเองก็ได้เพราะคดีเหล่านี้เนี่ยเป็นคดีที่ใช้วิธีพิจารณาคดีผู้บริโภคนะฮะจะมีกระบวนการพิจารณาที่รวดเร็วแล้วก็คุ้มครองผู้บริโภคได้ดีกว่านะครับ
รวดเร็วด้วย
ครับผม
นะคะการนอกเหนือจากทางอาจารย์เจษฎาแล้วนะคะท่านผู้ชมทางรายการเองประสานงานไปยังอาจารย์ธเนศวีรศิริอาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะของทางวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยแล้วก็เป็นอาจารย์อยู่ภาควิชาเทคโนโลยีชนบทคณะวิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้วยเดี๋ยวพูดคุยพร้อมกันนะคะอาจารย์ธเนศคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณอนุมาครับ
ค่ะอาจารย์ธเนศคะจากข้อมูลของโครงการ
ครับ
The Plant City สาทรที่ผู้สื่อข่าวเราให้ข้อมูลอาจารย์เบื้องต้นแล้วนะคะว่า ชำรุดตั้งแต่ปีแรกนะฮะอาจารย์มีรอยร้าวตั้งแต่ปีแรกจนถึงณขณะนี้เข้าสู่ปีที่สี่แล้วโดยหลักการนะคะอาจารย์ทำไมบ้านใหม่ๆถึงได้มีปัญหาเยอะขนาดนี้คะ
ครับ ในกรณีที่ถ้าพูดถึงรอยร้าวที่เกิดขึ้นกับพื้น ที่เป็นพื้นที่จอดรถหรือพื้นด้านรถรอบนอกของบ้านเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่พื้นพวกนี้มันจะแม้จะเป็นพื้นคอนกรีต แต่ถ้าเกิดว่าวางอยู่บนดินเพียวๆเลยนะครับไม่ได้ไปเกาะเกี่ยวกับโครงสร้างเนี่ยพื้นพวกนี้ก็จะมีการยุบตัวลงอยู่แล้วนะครับตามตามสภาพของดินที่มีการยุบตัวถ้าทุกที่ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเลยและโดยโดยทั่วไปแล้วเขาก็จะไม่ไม่ยึดตัวพื้นเหล่านี้เข้าหาโครงสร้างซึ่งเป็นการออกแบบที่ถูกต้องตามหลักวิศวกรรม
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามีการทรุดอย่างนี้ตรงตำแหน่งที่พื้นไม่ใช่ตัวโครงสร้างหลักเนี่ยต้องถือว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ มันต้องมันเกิดทุกที่นะครับโดยธรรมชาติต้องเกิดเว้นแต่ว่าจะมีการระบุการออกแบบตรงนั้นว่าจะให้วางบนเสาเข็มซึ่งค่าใช้จ่ายก็สูง นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้อยากให้ให้
อ๋อ
ผู้ที่อาศัยอยู่ในบ้านหรือที่เป็นผู้ลูกบ้านเนี่ยนะครับ นอกจากจะดูจากเรื่องพื้นแล้วควรจะดูที่ตัวบ้านเป็นหลักด้วยว่าถ้าตัวบ้านมีรอยร้าวมีรอยแยกตรงตำแหน่งใดเนี่ยตรงตำแหน่งเหล่านั้นเนี่ยน่าจะเป็นห่วงมากกว่า มากกว่าตำแหน่งของพื้นที่เป็นพื้นคอนกรีตที่อยู่รอบนอกบ้านครับ
ค่ะเสร็จแล้วในพื้นที่ที่อยู่ในบ้านอย่างที่อาจารย์ว่านะคะเพดานก็ดีหลังคาก็ตามหรือรอยร้าวต่างๆการที่เราเห็นร้าวอยู่ณขนาดนี้นะคะชาวบ้านเองก็อยู่ด้วยด้วยความไม่มั่นใจเท่าไหร่นะคะแต่ก็ต้องอยู่มีปัญหาเรื่องความปลอดภัยไหมคะอาจารย์ยังอาศัยอยู่กันได้อยู่ไหมคะ
ครับผม ครับ ครับผม ครับ ถ้าเป็นเรื่องของ กับตัวโครงสร้างเช่นเสาโครงหลังคาพวกนี้เนี่ยควรจะต้องมีการตรวจและแก้ไขโดยด่วน
โดยด่วน
ไม่ควรทิ้งไว้นานฮะเพราะว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยพอแม้ว่าจะไม่พังทลายลงมาทันทีหรือไม่เกิดการวิบัติแตกร้าวมากแต่ว่าความเสียหายจะลาม
อ๋อ ค่ะ
เวลาแก้ไขตอนหลังเนี่ยก็จะทำให้ยุ่งยากแล้วก็เสียค่าใช้จ่ายมากขึ้นด้วยทั้งทั้งผู้ที่เป็นผู้ดูแลรับผิดชอบหรือแม้แต่เจ้าของบ้านเอง ผู้ที่ดูที่อยู่ในบ้านนั้นเองก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่า ผู้ที่รับผิดชอบเนี่ยควรที่จะเข้ามาดูแลในส่วนที่เป็นโครงสร้างของบ้านนะครับว่ามีความมั่นคงแข็งแรงแตกร้าวตรงนั้นเนี่ยมันเกิดจากตรงไหน แข็งแรงพอไหมและวิเคราะห์ให้ถูกแก้ไขไม่ยากครับพวกนี้
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะอย่างตอนนี้นะคะอาจารย์เรามีผู้ที่ซื้อโครงการดังกล่าวอยู่ในห้องส่งด้วยพวกเราฟังอาจารย์ธเนศพูดแล้วมีท่านใดมีข้อสงสัย
ครับ
อยากจะถามอาจารย์ธเนศเกี่ยวกับบ้านเราที่มีปัญหาอยู่ในขณะนี้ไหมคะคุณลุงอยากจะถามไหมคะเชิญค่ะ
ครับ คือที่บ้านผมเนี่ยคือคันไดที่จะไต่ขึ้นไปเนี่ยผุไปหมดแล้วครับ
เป็นเป็นไม้เหรอคะ
เป็นไม้ครับ
บันไดผุเลยเหรอคะ
ผุกันดูตั้งแต่ที่ถ่ายมาเนี่ย
อ่า
ได้เห็นนะครับ อันที่สองเนี่ยเสาตรงกลางนี้ก็แตกระแหงเลยนะครับ
เสาที่เป็นคานหรือว่าเสาตั้ง
เสาเสาตั้งนะครับอีตรงกลางนะครับ
อ๋อ แตกระแหงเลย
แตกระแหงครับ
ค่ะ
แล้วก็ ประตูห้องน้ำเนี่ยอยู่ดีๆกลางคืนพวกออกมาทั้งแผงเลย
หลุดออกมาทั้งทั้งบานเลย
ดุทั้งแผงฮะกระจกฮะพอดีไม่มีคนอยู่ถ้ามีคนอยู่ต้องบาดเจ็บแน่นอนครับ
เออ เอ่ออาจารย์อาจารย์ธเนศคะ
ครับครับผม
ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้นี่ จะวิเคราะห์
เสาแตกใช่ไหมครับ
ค่ะ
เอ่อเสาแตกถ้าเป็นแตกระแหงเนี่ยยังไม่ใช่เรื่องของโครงสร้างถ้าเป็นคอนกรีตนะครับแต่อันนี้เป็นเสาไม้หรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ฮะเสาคอนกรีตครับตรงกลางเลย
คอนกรีต
อ๋อคอนกรีต
ครับ ระหว่าง
เอ่อ
ห้องกับห้องครับ
ที่เขาซื้อสองห้องติดกัน
ฮัลโหลครับ
ค่ะเป็นเสาคอนกรีตอะค่ะเป็นลักษณะทาวน์เฮาส์สองห้องติดกันนะคะอาจารย์ธเนศ
ครับครับผมคือจริงๆรอยแตกถ้าเกิดที่เสาเนี่ยถ้าเป็นรอยแตกลายงาเนี่ยยังไม่ถือว่าเป็นเรื่องของการแตกร้าวที่รุนแรงแต่ยังไงก็แล้วแต่ผมเพื่อความสบายใจผมแนะนำอย่างนี้ครับว่า
ค่ะ
ถ้าเป็นไปได้ติดต่อทางเจ้าของโครงการนะครับจะส่งวิศวกรเข้ามาแล้วทางทางทางผมเนี่ยเข้าไปช่วยดูนะครับพร้อมกันทั้งทั้งทั้งสองฝ่ายจะทำให้เกิดความเข้าใจว่าตรงนี้ควรแก้ยังไงวิเคราะห์ยังไงจะได้แก้ได้ถูกทางและคนที่พักอาศัยจะได้มีความสบายใจนะครับ
ค่ะ อ๋อ โอ้ดีค่ะทางนิติ
ครับผมจะช่วยดูให้ฮะเหมือนที่เคยผ่านมานะครับครับ
ค่ะ ดีมากเลยค่ะคือทางนิติบุคคลอาจจะเป็นตัวแทนทำหนังสือแจ้งอาจารย์เชิญอาจารย์ไปก็ได้นะคะวันที่ทางทางบริษัทเขาบอกเขาจะเข้ามาตรวจให้
ครับ ครับครับผม
ครับ
เพราะว่าเขาก็คงมีวิศวกรของเขามาเราก็มีอาจารย์ธเนศอาจจะเป็นลูกศิษย์อาจารย์หรือเปล่าหรือไม่ลูกศิษย์ก็ตามนะแต่ว่าอย่างน้อยก็
ฮะ ครับ <laughs> ก็ก็มีมีโอกาสที่จะรู้จักกัน
รู้กัน อ่าอย่างน้อยก็เข้าใจกัน
ถ้าอย่างนี้เนี่ยจะจะทำให้คุยทั้งสองฝ่ายเลยครับ
ดีค่ะเชิญเลยค่ะคุณลุงถามอะไรอาจารย์ธเนศเพิ่มเติม
คือตั้งแต่ซื้อมานี่ก็แตกแล้วเราก็ ให้โครงการเนี่ยมาดู
ค่ะ
ถ้ามาดูเขาก็เอาปูนไปแปะเฉยๆเดี๋ยวหลังจากนั้นก็ห่างกว่านี้อีก
อ๋อเอาปูนมาฉาบให้เฉยๆแล้วก็ร้าวใหม่
อาจะสาวเฉยๆฮะเขาบอกว่าไม่มีปัญหา และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก่อนที่ยังไม่เป็นนิติบุคคลนะครับ เขาบอกว่าเขาจะมาซ่อมแซมให้เขาก็ดื้อไปทุกวันทุกวัน ช่างมาคนหนึ่งสองคนทั้งหมู่บ้านเนี่ยซ่อมไปปีกว่าก็ไม่เสร็จพอไม่เสร็จปุ๊บทางเราก็จัดการนิติบุคคลเสร็จเขาบอกว่าอันนี้เป็นนิติบุคคลนะไม่เกี่ยวกับบริษัทแล้วครับ
อ้าวถ้าเป็นเช่นนั้นต้องถามอาจารย์เจษฎาเมื่อเป็นนิติบุคคลแล้วบริษัทหมดภาระในการเข้าไปแก้ไขให้เหรอคะ
เอ่อพอเวลาไปคุยกับทางบริษัทเนี่ยไม่ควรจะใช้นิติบุคคล
เป็นตัวต่อตัวอืม
สาเหตุเพราะว่านิติบุคคลนะทำหน้าที่ดูแลส่วนกลางเท่านั้น
อืม
นะครับถ้าถนนตรงกลางทรุดอ่านิติบุคคลไปดู
ค่ะ
นะเสาไฟฟ้าที่อยู่ริมถนนนะฮะทางเดินท่อระบายน้ำทั้งหลายเนี่ยอันนั้นใช้นิติบุคคลแต่พอเนี้ยมันเข้าไปอยู่ในส่วนในบ้านของแต่ละคนเนี่ยมันจะต้องแต่ละคนเป็นคนซื้อเป็นเจ้าของ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นคนที่ซื้อเนี่ยจะต้องเป็นคนไปคุยเองไปตกลงเองไม่ใช่เอานิติบุคคลไปนิติบุคคลอาจจะทำหน้าที่ในการประสานได้ไม่มีปัญหา
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
หรือว่าถ้าเกิดจะให้ง่ายนิติบุคคลก็อาจจะช่วยสมาชิกด้วยการทำเหมือนแบบฟอร์มมาตรฐานเลยเรียนเจ้าของโครงการนะฮะเรื่องของสมาแล้วก็ข้าพเจ้าอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่นี้นี่ซื้อมาตั้งแต่วันนั้นทำเป็นจุดๆให้เขาไปเติมกันเองทุกบ้านบ้านของข้าพเจ้ามีการชำรุดเสียหายรายการตรงนี้ข้อหนึ่งบริเวณนี้สอง สาม สี่ ห้าขอให้ท่านมาดำเนินการซ่อมแซมโดยอันนี้คือถ้าเกิดจะทำเป็นรายบ้าน
ครับผม
อย่างที่อาจารย์เจตว่าเป็นคู่ต่อคู่เลยแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเท่าที่ทราบนะฮะทางทางโครงการเขาทราบปัญหาเหล่านี้แล้ว
ครับเราเราเรานำหนังสือไปยื่นก็คือให้
ใช่ไหมคะ ครั้งสุดท้ายนี่เมื่อไหร่ขออนุญาตที่ติดต่อกับโครงการเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ
ที่เราเข้าไปยื่นเลยคือวันที่สิบเอ็ดนะครับ
ค่ะ เดือน
เดือนนี้เลยครับ
เดือนกุมภาพันธ์อืมค่ะพอดีว่าทางรายการเองก็ปรึกษานะฮะทางทางทีมงานของเรานะฮะรวมถึงผู้เสียหายแล้วนะฮะก็ต้องการที่จะให้ทางคู่กรณีได้มาชี้แจงบ้างนะเราก็ต้องฟังความทั้งสองข้างเราติดต่อไปที่บริษัทพฤกษาเรียลเอสเตทซึ่งเป็นเจ้าของโครงการ
ครับ ครับ
The Plant City สาทรนี้ด้วยนะคะเขาก็ทำจดหมายชี้แจงมาค่ะอาจารย์เจษฎานะคะเขาบอกว่า คือโครงการได้รับแจ้งนะคะกรณีที่ลูกค้า The Plant City สาทรแจ้งปัญหาการที่พักอาศัยมายังรายการของเราทางโครงการได้รับทราบปัญหานะคะขณะนี้เข้าพื้นที่โครงการขณะนี้ได้เข้าพื้นที่โครงการเพื่อตรวจสอบสรุปแนวทางแก้ไขปัญหาและวางแผนเพื่อเร่งดำเนินการซ่อมแซมแก้ไขทุกรายการที่อยู่ในความรับผิดชอบของโครงการโดยมีกำหนดจะเริ่มดำเนินการแก้ไขวันจันทร์ที่สามมีนาคมนี้
ครับ
นะคะและจะดำเนินการอย่างต่อเนื่องเพื่อแก้ไขให้เสร็จโดยเร็วที่สุดนะคะเขาบอกว่าทั้งนี้โครงการไม่ได้นิ่งนอนใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและยินดีที่จะรับผิดชอบเพื่อสร้างความพึงพอใจให้ลูกค้าตามนโยบายบริษัทนะคะแล้วก็นี่นี่คือเป็นข้อมูลสำคัญสำคัญแต่จะเรียนถามอาจารย์เจษฎานะคะ
ครับ
สิ่งที่เขา แจ้งมาเนี่ยนะคะแต่ว่าในการดำเนินการหากว่าเหมือนที่คุณลุงว่านะคะ
ครับ
ซ่อมก็ฉาบฉาบเสร็จก็ล้าวคือเหมือนกับวิธีการซ่อมแซมไม่ ไม่ตั้งใจทำงานหรือว่าไม่ได้อยากจะแก้ไขปัญหาให้ถึงที่สุดตรงนี้นี่เราเรามีวิธีการยังไงเดี๋ยวเขาก็ส่งช่างมาอีกแล้วจะเป็นปัญหาเหมือนเดิมไหมคะ
เอ่อผมคิดว่าประเด็นนี้คงต้องอาศัยผู้ชำนาญการพิเศษนะครับอย่างเช่นวิศวกรรมสถาน
ค่ะ
นะฮะที่ที่อาจารย์ธเนศที่ตะกี้คุยไปนะครับ
ใช่ค่ะ
ท่านก็จะเข้ามาช่วยดูได้นะฮะว่าวิธีการในการแก้ไขปัญหาเขาเนี่ยมันถูกต้องตามหลักวิชาหรือเปล่าไม่ใช่แค่เอาปูนมาปะปะเอาไว้เฉยๆนะฮะมันอาจจะเกิดหลุดล่อนขึ้นมานะฮะบางอันอาจจะทำได้แต่บางอันอาจจะทำไม่ได้นะฮะเพราะนั้นต้องมาดูว่าทางวิศวกรรมเนี่ยเขาว่ายังไง
ค่ะ ค่ะ อาจารย์ธเนศคะ
ครับผม
กรณีที่เข้าไปซ่อมค่ะ
ฟังอยู่ครับครับ
กรณีที่เข้าไปซ่อมแซมบ้านนี่จำเป็นต้องมีวิศวกรกำกับดูแลไหมคะหรือว่าเป็นนายช่างทั่วไปก็พอค่ะอาจารย์
ครับ คือในขั้นต้นเนี่ยควรจะมีวิศวกรจากทางผู้ที่ดูแลนะครับเข้าไปอย่างน้อยเข้าไปดูว่าไอ้รอยร้าวที่เห็นอยู่นั้นเนี่ยมันเป็นรอยร้าวที่เกิดจากตัวไหนเป็นหลักเพราะถ้าเกิดเราดูแค่รอยร้าวแล้วเราซ่อมรอยร้าวมันปลายเหตุ
ค่ะ
เราควรจะไปดูว่ามันเกิดจากอะไรถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นจากการยืดหดตัวของเนื้อวัสดุเองการแก้ไขก็ไม่ยุ่งยากแต่ถ้ามันเกิดขึ้นจากสาเหตุอื่นจะได้แก้ให้ถูกจุด
ค่ะ ค่ะ
นะครับดังนั้นผมเลยคิดว่าควรจะเชิญวิศวกรเข้ามาพูดคุยด้วยเลยก็จะเป็นการดีจะได้ทุกฝ่ายจะได้สบายใจนะครับ
อืม ค่ะค่ะฉะนั้นเดี๋ยวในแนวทางที่พวกเราประสานงานกับโครงการก็คือต้องบอกเลยว่าอาจารย์ธเนศวิรสริเนี่ยซึ่งเป็นในส่วนผู้เชี่ยวชาญของวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยแนะนำให้คุณนำวิศวกรมาด้วยเชิญวิศวกรมาด้วยไม่ใช่มีแค่หัวหน้าช่างแล้วก็บางทีเดี๋ยวมาฟังอาจารย์ธเนศบอกว่าให้ซ่อมยังไงแต่พอไปคุยกับบริษัทไม่รู้ว่าบริษัทจะ
ครับ
อนุมัติไหมหรือจะเชื่อเชื่อบางก็เชื่อต้องเชื่ออยู่แล้วแต่จะทำตามหรือไม่อาจจะต้องเป็นอีกประการหนึ่งใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
เอออาจารย์อาจารย์ธเนศคะถ้าเกิดในกระบวนการซ่อมแซมเขาไม่ได้ซ่อมแซมตามหลักวิศวกรรมที่ถูกต้อง
ครับ ครับ
ในแง่ของ
ครับ
เอ่อการดูแลสถาปขออภัยวิศวกรหรือการก่อสร้างเนี่ยเขามีกฎหมายเฉพาะของอาจารย์ไหมคะ กฎหมายด้านการก่อสร้าง
เอออันนั้นจะเกี่ยวอันนั้นจะเกี่ยวโยงว่างานนั้นงานวิศวกรรมหรือเปล่าถ้าเป็นงานวิศวกรรมด้วยแล้วแล้วปรากฏว่าวิศวกรที่เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วไม่ได้ดูแลอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการก็จะมีสภาวิศวกรดูแลกำกับ
อืมเพราะว่ามีใบวิชาชีพ
จะมีสภาวิศวกรซึ่งเป็นองค์กรที่กำกับดูแลวิศวกรในการประกอบวิชาชีพอยู่ครับ
ค่ะโหดีเลยค่ะค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าถ้าวิศวกรเข้าไปดูแลผมเชื่อในความรับผิดชอบนะวิศวกรก็จะได้คุยกับวิศวกรด้วยกันด้วยความเข้าใจนะฮะ
ดีมากเลยค่ะนะคะ
ครับ
งั้นเดี๋ยวทางทางชาวบ้านเขาจะทำจดหมายไปเรียนเชิญอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะคะอาจารย์
ครับ ครับยินดีครับยินดีครับครับทุกฝ่ายนะครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะเอ๊ะตอนนี้เนี่ยนะคะเราอาจจะต้องรอวันที่สามมีนาก่อนไหมคะอาจารย์เจษฎา
ครับผมครับสวัสดีครับ
ก็ในเมื่อเขาทำหนังสือตอบมาเป็นทางการว่าวันที่สามก็น่าจะรอสักนิดหนึ่งแต่ถ้าสามไม่มาก็คงจะต้องดำเนินการต่อเพราะว่าคงจะปล่อยช้านานไม่ได้ยังไงที่สุดก็ต้องคอยระมัดระวังอย่าให้มันเกินห้าปีให้ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะถ้าเกิดสามมาแล้วหายไปอีกสองอาทิตย์แล้วมาใหม่แล้วหายไปอีกสองอาทิตย์แล้ว
เอ่อ
ทำทำหยุดหยุดอย่างเงี้ยฮะอาจารย์
ก็ก็ถ้าเขาเริ่มทำแล้วก็คงไม่มีปัญหา นะครับ
เริ่มทำจุดประกายไว้แล้วทิ้งมาเป็นอาทิตย์อย่างนี้
ก็ต้องคอยตามคอยจี้นะครับ
ค่ะ ถึงขั้นต้องไปลงบันทึกประจำวันไว้ไหมคะบางคนก็สงสัยนะฮะเอ๊ะต้องไปแจ้งความที่สน.ไหมคะอาจารย์
ครับบันทึกประจำวันเป็นเพียงหลักฐาน
ว่า
เบื้องต้นในการที่ไปบันทึกไว้ว่ามีข้อความมีเหตุการณ์ข้อเท็จจริงอะไรเท่านั้นเองเพื่อประกอบในเวลาที่มันมีประเด็นปัญหาที่จะต้องเอามาใช้เป็นพยานหลักฐานเท่านั้นเองครับ
อืม ค่ะสองท่านในฐานะเป็นตัวแทนอยากจะสอบถามอาจารย์เจตเพิ่มเติมยังไงบ้างไหมคะ
เนื่องจากผมได้ลองพูดคุยกับตัวแทนของโครงการแล้วนะครับซึ่งบางส่วนของบ้านอย่างเช่นหน้าบ้านเนี่ยครับผมซึ่งผมได้รับคำตอบคือผมได้สอบถามเขาว่าตรงเนี้ยเขารับผิดชอบได้ไหมเกี่ยวกับโครงการตรงนี้เขาบอกว่าทุกโครงการของที่เป็นของเขาสร้างเนี่ยครับหน้าบ้านเขาไม่รับผิดชอบเลยเขารับผิดชอบได้แค่ตัวบ้านเท่านั้น ครับผม
หน้าบ้านนี่เป็นส่วนกลางหรือหน้าบ้านที่อยู่ในพื้นที่ของเราคะ
หน้าบ้านอยู่ในพื้นที่บ้านเราครับเป็นลานจอดรถอะครับผม
ที่บอกว่าเป็นส่วนควบใช่ไหมอาจารย์
เอ่อครับถ้าเป็นเป็นส่วนควบเนี่ยถ้าเอาตามสัญญานะครับก็คงจะต้องเอ่อเรียกร้องเข้าภายในหนึ่งปีนะฮะ
ครับ
โอ้ก็หนึ่งปีมันยังไม่ล้าวบางที
ทีนี้ ครับทีนี้แต่นี้เป็นปัญหาคืออย่างนี้ครับว่าของเขาเองเนี่ยเขาเป็นบริษัทผู้ประกอบการแล้วเขาก็ ยังมีโครงการอยู่อีกเยอะนะครับเพราะฉะนั้นโดยหลักการแล้วเนี่ยบริษัทนี้น่าจะต้องรับผิดชอบอันนั้นเป็นเรื่องของคล้ายๆกับเรื่องจรรยาบรรณทางวิชาชีพทำนองนั้นนะครับ
ครับ
ซึ่งการที่เขามารับผิดชอบในส่วนนี้จะทำให้เขามีชื่อเสียงที่ดี
ครับ
ในการในวงการค้านะครับเพราะฉะนั้นเป็นประโยชน์กับตัวเขาในอนาคตข้างหน้าถ้าเขาคิดว่าตอนนี้เขาจะไม่รับผิดชอบในส่วนนี้นั่นก็หมายความว่าเขากำลังคิดสั้น
ครับ
นะครับ
ครับ
ค่ะเพราะว่าคนก็อาจจะไม่มั่นใจใน
ครับ
ในบริษัทของเขานะคะในส่วนของผู้ชมด้านล่างนะคะจะเป็นจะเป็นคุณน้าหรือว่าคุณลุงก็ตาม อยากจะฝากอะไรถึงทางโครงการไหมคะดิฉันคิดว่าบางทีอาจจะมีผู้บริหารโครงการนั่งชมรายการเราอยู่ก็ได้เพราะเราบอกเขาแล้วว่าวันนี้เราจะมีการนำเสนอนะคะอยากจะบอกกล่าวยังไงไหมคะ
ให้เขามาช่วยรับผิดชอบเอ่อ ตัวบ้านที่ผมชำรุดไปอะไรพวกเนี้ยครับ ที่มันเสียหายหลังคารั่วท่อน้ำยังไม่ไปอยู่เลยท่อน้ำเปิดเปิดเข้าไปนะฮะน้ำรั่วลงมาเลยครับน้ำก๊อกนะฮะ รั่วแล้วก็ บางบางบ้านที่อยู่แล้วก็โถส้วมอะ
ค่ะ
รั่ว
อืม
ข้างล่างรั่วหมดเลยฮะซึมหมดเลยครับข้างหลังอะฮะผม
หลังหนึ่งก็เป็นหลายล้านนะนะคะ
ฮะ อืมต้องเกือบห้าล้านอ่ะ
เกือบห้าล้านนะคะท่านผู้ชมและที่สำคัญอย่างที่บอกนะฮะบ้านนี่ถือว่าเป็นสุดยอดของคนเราเลยนะคะเขาบอกเลยค่ะว่าบ้านเป็นเป้าหมายชีวิตเลยนะบางคนทำงานพอสมควรเลยกว่าจะเก็บเงินซื้อบ้านได้ก็คงไม่อยากมามีปัญหาต่อเนื่องเช่นนี้นะคะคุณป้าอยากฝากอะไรถึงเจ้าของโครงการสักนิดหนึ่งไหมคะ
ก็อยากให้มาทำกำแพงรั้วบ้านข้างหลังนะตั้งแต่ยังไม่โอนแล้วก็บอกเขาเรื่อยเขาก็เอาซิลิโคนมาหยอดหยอดหยอดเสร็จแล้วซิลิโคนหยดแห้งไปก็ ร้าวแยกมากกว่าเก่าร้าวแยกมากกว่าเก่าจนมันจะหงายท้องอยู่แล้วเสร็จแล้วก็เขาก็บอกว่าโอนก่อนรับโอนก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเวลานั่นแล้วก็ค่อยมาทำให้มาดูให้อ่าไม่เป็นไรยังมีเวลารับโอนก่อนเราก็เชื่อโอนก่อนแต่แล้วก็ไม่มาทำแจ้งวิศวกรแล้วก็พาลูกน้องมาดูดูแล้วก็เงียบดูแล้วก็หายอย่างมากเอาซิลิโคนมาหยอดรั้วหน้าบ้านประตูหน้าบ้านปิดไม่ได้หมดค่ะ
เหรอคะ
อ่าประตูก็โยกแยกโยเยเอียงขึ้นเอียงลงกำแพงหน้าบ้านก็แยกออกจากกันค่ะกับเหล็กข้างบ้าน
อืมเข้าใจเข้าใจ
อ่า หลายเรื่องให้มารับผิดชอบหลังคานี่ซ่อมสามครั้งแล้วค่ะ จนเอาสังกะสีมาตีซ้อนอีกจากกำแพงลงไปหาหลังคาก็ยังรั่ว ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันซ่อมสูงก็สูงขึ้นก็ไม่ได้จ้างช่างทีก็หลาย
เห็นใจเห็นใจดิฉันเอาใจเขามาใส่ใจเราถ้าเป็นดิฉันเองดิฉันก็คง
อ่า ห้องน้ำชั้นสามก็ไม่ได้ใช้ใช้ไม่ได้ลูกก็ไม่ยอมใช้เลย
อืมค่ะ นะเขาก็ไม่ค่อยมั่นใจนะคะนี่ถ้าจะว่าไปแล้วนะอาจารย์เจษฎา
ค่ะ
ครับ
ลูกบ้านหมู่บ้านนี้ใจดีนะ
ครับ
รู้ไหมฮะทำไมดิฉันถึงว่าใจดีลักษณะพอให้ทุกคนพูดนำเสนอหรือว่าแสดงความเห็นกับทางบริษัทไม่มีใครว่าบริษัทเลยนะคะ <laughs> มีแต่ระบายสิ่งที่ตัวเองเป็นปัญหาเดือดร้อนไม่มีไม่มีตำหนิไม่มีด่าว่ากล่าวถือว่า ถือว่ามารยาทดีมากแล้วก็ใจดีด้วยนะคะแต่ว่าทั้งนี้นะคะทางบริษัทเองก็น่าจะแสดงความรับผิดชอบด้วยนะคะเดี๋ยวเราดูหลังวันที่สามมีนาคมที่บอกว่าเข้าไปดำเนินการอย่างต่อเนื่องเพื่อความพึงพอใจสูงสุดนะคะจะใช้เวลานานแค่ไหนนะคะและที่สำคัญบางบ้านเขาไม่ได้ไปร้องเรียนอะไรเยอะแต่เขาเดือดร้อนเหมือนกันคุณจะมีน้ำใจเข้าไปดูให้เขาไหมนะคะอันนี้ก็ถือว่าอยู่ในความรับผิดชอบแล้วก็แน่นอนเรื่องนี้ต้องเรียนเลยนะคะว่าทางรายการสถานีประชาชนขออนุญาตติดตามความคืบหน้านะคะสิ้นเดือนนะคะมีนาคมดูกันอีกสักครั้งหนึ่งได้นะคะว่าผลเป็นยังไงโทรศัพท์มาแจ้งได้นะคะแต่ว่าสคบก็เดินหน้าประสานงานไปต่อได้หรือว่าถ้าเกิดต้องการให้ทางรายการช่วยเหลือเพิ่มเติมอย่างอื่นก็ยินดีรวมถึงทางพฤกษาเรียลเอสเตทถ้าชมรายการอยู่ต้องการเข้ามาชี้แจงในรายการพร้อมเพรียงกันเมื่อไหร่หรืออยากจะบอกเล่าแผนการแก้ไขปัญหาให้ชาวบ้านเหล่านี้ติดต่อเข้ามาได้ทันทีนะคะเราพร้อมยินดีเปิดพื้นที่ให้เลยนะคะเอาละค่ะวันนี้ขอบพระคุณทั้งสามท่านอย่างยิ่งมากนะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณ
ค่ะท่านผู้ชมคะท่านใดที่มีปัญหานะคะก็ร้องเรียนเข้ามาในรายการสถานีประชาชนได้เราพร้อมที่จะช่วยเหลือค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะมาติดตามเรื่องของสถานีมีดีมาบอกค่ะวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราคุณธีรเดชงามเหลือนะคะก็จะนำเสนอเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับภัยแล้งซึ่งเป็นปัญหาสำคัญระดับชาตินะคะที่ต้องเร่งจัดการแก้ไขปัญหาเพราะว่าประชากรส่วนใหญ่ก็ยึดอาชีพเกษตรกรรมโดยเฉพาะพื้นที่ภาคอีสานค่ะมีผลสำรวจของจิสด้าระบุออกมานะคะว่ามีการปลูกข้าวนาปลังนะคะในภาคตะวันออกเฉียงเหนือมากกว่าปีก่อนเดือนเดียวกันสูงถึงห้าเท่านะคะและเกษตรกรที่เสี่ยงนะคะที่จะต้องมารับความเสียหายเนื่องจากภัยแล้งวันนี้ล่ะค่ะเราจะมาติดตามดูนะคะว่าเทคโนโลยีอวกาศนะคะสามารถนำข้อมูลมาวิเคราะห์และเตือนภัยให้กับเกษตรกรได้อย่างไรในช่วงหน้าค่ะ
ไม่รู้คุณจะปลูกหรือใครปลูก